ผมยอมแพ้เลย นี่มันควรค่าแก่รางวัลออสการ์ นี่คือคำพูดเปิดแถลงข่าวล่าสุดของอันโตนิโอ คอนเต้นะคะ
ครับ
ทั้งๆที่ทีมเพิ่งจะชนะมาแท้
ใช่เลยครับ มันเป็นสถานการณ์ที่แปลกมาก ปกติชนะมาบรรยากาศมันต้องดี แต่นี่กลับกลายเป็นว่าผู้จัดการทีมออกมาสาดอารมณ์ใส่สื่อซะงั้น
ๆ มันไม่ใช่แค่การระเบิดอารมณ์ธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นสัญญาณบอกว่า กัลโช่ เซเรียอาฤดูกาล สองพันยี่สิบห้ายี่สิบหก นี้ มันกำลังจะเดือดทะลุประหลอดไปแล้ว
ซึ่งมันสะท้อนภาพใหญ่ได้ดีมากเลยครับ ว่าตอนนี้ความกดดันมันสูงแค่ไหน แค่คำพูดของนักวิเคราะห์คนเดียวก็จุดไฟได้ทั้งลีกแล้ว
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันแบบทุกมิติเลยค่ะ ว่าเบื้องหลังความเดือดของคอนเต้ เรื่องราวของผู้เล่นที่เจ็บกันระนาว ไปจนถึงการลุ้นแชมป์ที่เบียดกันชนิดหายใจรดต้นคอเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อืม
จากข้อมูลที่เรามีทั้งข่าว บทวิเคราะห์ สถิติ แล้วก็รายงานอาการบาดเจ็บแบบละเอียดยิบเลย เรามาเริ่มกันที่ชนวนเหตุของเรื่องทั้งหมดเลยดีกว่าค่ะ หลังเกมที่นาโปลีเฉือนชนะเลเช่ หนึ่งศูนย์ มันเกิดอะไรขึ้นในห้องแถลงข่าวกันแน่ค่ะ
คือต้องเข้าใจก่อนว่าสถานการณ์ของนาโปลีตอนนั้นก็หนักหนาอยู่แล้วครับ ผู้เล่นตัวหลักเจ็บไปหลายคน
ค่ะ
แล้วพอหลังเกมก็มีนักข่าวไปถามถึงประเด็นที่นักวิเคราะห์บางคนให้ความเห็นว่า การที่ทีมเสียเควิน DeBruyne เพลย์เมเกอร์คนสำคัญที่สุดไปจากอาการบาดเจ็บยาวเนี่ย อาจจะกลายเป็นข้อได้เปรียบของทีมซะงั้น
เดี๋ยวนะคะ ขอเบรกตรงนี้ก่อน มีคนบอกว่าการเสียผู้เล่นที่ดีที่สุดในทีมไปเป็นข้อได้เปรียบเนี่ยนะ ดิฉันฟังไม่ผิดใช่ไหมคะ
ไม่ผิดเลยครับ นั่นคือสิ่งที่ทำให้คอนเต้แบบฟิวส์ขาดเลยอะเขาถึงกับสบถออกมาว่า ไร้สาระสิ้นดีหรือ absurd
อ๋อ
คือในมุมของคนทำทีม การเสียผู้เล่นระดับโลกไปมันคือหายนะชัดๆ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ตาม แล้วการมาบอกว่ามันเป็นเรื่องดีเนี่ยสำหรับคอนเต้มันคือการไม่ให้เกียรติกันอย่างรุนแรงเลย
มีหน้าล่ะเขาถึงพูดประชดออกมาว่า ผมยอมแพ้ มันมหัศจรรย์มากแล้วตบท้ายด้วยนี่มันควรค่าแก่รางวัลออสการ์
ใช่ครับ
คือเหมือนจะบอกว่าความคิดแบบนี้มันแฟนตาซีมาก เหมือนบทหนังที่เหนือจริงจนต้องได้รางวัลเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ มันคือการประชดแบบสุดขั้ว แล้วคอนเต้ก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น เขาใช้โอกาสนี้อธิบายสถานการณ์ของทีมให้ทุกคนเห็นภาพเลยว่ามันเลวร้ายแค่ไหน
อืม
เขาบอกว่านี่เราไม่ได้เสียแค่ DeBruyne นะ ก่อนหน้านี้เราก็เสียลูกากูไป แล้วเขาก็ยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากๆ คือตำแหน่งผู้รักษาประตู
อ๋อ ประเด็นผู้รักษาประตูนี่น่าสนใจมากค่ะ เขาเล่ายังไงนะคะ
เขาชี้เห็นเลยครับว่าอเล็กซ์เมเรตมือหนึ่งก็เจ็บกระดูกเท้าแตก ผู้รักษาประตูมือสามก็เจ็บ จนทีมเหลือแค่วานย่ามิลินโควิชซาวิชที่เพิ่งเซ็นเข้ามาเป็นมือสองแค่คนเดียว
เหลือคนเดียวเลยเหรอคะ
ครับ เขาเลยตอบกลับไปว่า เห็นไหมว่าการเตรียมทีมของผมมันจำเป็นแค่ไหน การมีขุมกำลังที่ใหญ่และพร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินมันสำคัญ เหมือนเขาจะบอกว่าที่ทีมยังยืนอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะวิสัยทัศน์ของเขา ไม่ใช่เพราะโชคช่วยจากการที่ DeBruyne เจ็บ
ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่การระบายอารมณ์ แต่เป็นการใช้สถานการณ์ให้เป็นประโยชน์ด้วยหรือเปล่าคะ เหมือนเป็นการส่งสารไปถึงลูกทีมกับแฟนบอล
เฉียบคมมากครับ นี่คือจิตวิทยาชั้นสูงของคอนเต้เลย เขามีความเชี่ยวชาญในการสร้างสภาวะ เราปะทะโลกภายนอก หรือ us against the world
อืม
เขาจะดึงเอาคำวิจารณ์จากข้างนอกมาเป็นเชื้อไฟ ปลุกใจลูกทีมว่าเห็นไหมไม่มีใครเชื่อในตัวเรา เราต้องสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง เขาเปลี่ยนความกดดันมหาศาลให้กลายเป็นพลังบวกในห้องแต่งตัว นี่คือแท็กติกนอกสนามที่ทำให้เขาแตกต่างจากผู้จัดการทีมคนอื่นเลยครับ
แต่เรื่องที่คอนเต้พูด มันก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยใช่ไหมคะ ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนี่มันหนักหนาสาหัสจริง ๆ แล้วดูเหมือนว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับนาโปลีทีมเดียวด้วย เหมือนเป็นโรคระบาดไปทั่วลีกเลย
เป็นอย่างนั้นเลยครับ เรามาดูเฉพาะของนาโปลีแบบละเอียดกันก่อน เคสของ DeBruyne คือเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง หรือ hamstring แบบรุนแรงมากครับ
ค่ะ
คาดการณ์กันว่าจะกลับมาได้อีกทีก็คือปี สองพันยี่สิบหก เลย
โอ้โห ข้ามปีเลย
ครับ ซึ่งน่าเสียดายสุดๆ เพราะก่อนจะเจ็บ สิบเอ็ด นัดในทุกรายการเขากดไปแล้ว สี่ ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์กำลังเป็นทุกอย่างของทีมเลย
แล้วนอกจาก DeBruyne ยังมีใครอีกบ้างคะที่อยู่ในลิสต์คนเจ็บ
ยังมีอีกเพียบครับ โรเมลู ลูกากู ก็ยังไม่ฟิตเต็มร้อย อเล็กซ์ เมเรตมือหนึ่งที่ว่าไปคือกระดูกฝ่าเท้าแตก ฟรองอองกิซ่า มิดฟิลด์คนสำคัญก็เจ็บ hamstring
อืม
และล่าสุดสดๆ ร้อนๆ จากเกมกับเลเช่ นูอาลัง ปีกตัวจี๊ดก็มาเจ็บเพิ่มอีกคน ถึงคอนเต้จะบอกว่าไม่หนักมาก แต่มันก็เหมือนโดนซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่หยุด
โอ้โห แค่ฟังของนาโปลีก็ปวดหัวแทนแล้ว แล้วทีมคู่แข่งลุ้นแชมป์ทีมอื่นล่ะคะ สถานการณ์ของพวกเขาดีกว่านี้ไหม หรือว่าก็อยู่ในสภาพเดียวกัน
เรียกว่าเรือล่มในอ่างทองกันทั่วหน้าเลยครับ หนักไม่แพ้กันเลย ถ้าเราไปดูรายงานผู้เล่นบาดเจ็บของแต่ละทีมจะเห็นภาพชัดมาก
อย่างยูเวนตุสเป็นยังไงบ้างคะ
ยูเวนตุสนี่อาการโคม่าเลยนะครับ พวกเขาสูญเสียดาวยิงสูงสุดของทีมอย่างดูซาน วูลาโฮวิช ที่กล้ามเนื้อฉีกขาดรุนแรง ต้องพักยาว สองถึงสาม เดือนเป็นอย่างน้อย
เสียกองหน้าตัวเป้าไปนี่เรื่องใหญ่เลยนะ
ยังไม่หมดครับ เฟเดริโก กัตตี้กองหลังตัวหลักก็เจ็บเข่ารุนแรง ต้องผ่าตัดพักยาวไปอีกคน
เอ้า
แถมยังมีดานิเอเล ลูกานีที่เจ็บกล้ามเนื้อสมทบไปอีก เท่ากับว่าเสียทั้งตัวจบสกอร์ และตัวหลักในเกมรับไปพร้อมๆกันเลย
แล้วจ่าฝูงร่วมอย่างเอซีมิลานล่ะคะ พวกเขาดูจะนิ่ง ๆ ไม่ค่อยมีข่าวร้าย แต่จริง ๆ แล้วก็มีปัญหากับเขาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่เลยครับ ปัญหาของมิลานอาจจะไม่ได้มีลิสต์ยาวเป็นหางว่าวเหมือนทีมอื่น แต่เป็นปัญหาที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญเลย คือคริสเตียนพูลิซิช
อ๋อ
ที่เป็นหัวใจในเกมรุกของทีมตอนนี้ และเป็นผู้ทำประตูสูงสุดของทีมด้วย เขากำลังต่อสู้ของอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อที่เดิมๆที่มันกำเริบซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อ๋อ คนที่เจ็บซ้ำๆที่เดิมแบบนี้มันส่งผลต่อสภาพจิตใจนักเตะด้วยหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับ มันสร้างความไม่แน่นอนให้กับทั้งตัวนักเตะและแผนการเล่นของโค้ชเลย ส่วนอินเตอร์มิลานคู่ปรับร่วมเมืองก็ไม่รอดเหมือนกัน
อินเตอร์ก็ด้วยเหรอคะ
ครับ พวกเขาขาดผู้เล่นวิงแบ็กตัวหลักทั้งสองฝั่งเลย คือเดนเซลดุมฟรีสและมัตเตโอดาเมียน ที่เจ็บบริเวณน่องและข้อเท้าตามลำดับทำให้มิติเกมริมเส้นที่เคยเป็นจุดแข็งหายไปเยอะเลย แต่มันคือภาพสะท้อนของฟุตบอลสมัยใหม่ที่เรียกร้องจากนักเตะหนักขึ้นเรื่อยๆ
อืม
โปรแกรมเตะที่ถี่ยิบทั้งในลีก ทั้งบอลยุโรป มันรีดพลังจากนักเตะจนแทบไม่เหลือแล้วจริง ๆ ทีมที่จะประสบความสำเร็จในยุคนี้ อาจจะไม่ใช่ทีมที่มี สิบเอ็ด ตัวจริงเก่งที่สุด แต่เป็นทีมที่มีการบริหารจัดการขุมกำลัง หรือ squad management ดีที่สุด มีทีมแพทย์ที่เก่งที่สุด
และมีการหมุนเวียนนักเตะที่ดีด้วย
ใช่ครับ วิกฤตครั้งนี้กำลังจะพิสูจน์ทฤษฎีนี้แบบเรียลไทม์เลย
น่าสนใจมากค่ะ แล้วในสภาพที่ทีมหัวตารางต่างภาคกันพิการไปคนละเล็กละน้อยแบบนี้ สถานการณ์บนตารางคะแนนล่าสุดมันเป็นยังไงบ้างคะ คงจะวุ่นวายน่าดู
วุ่นวายและบีบหัวใจสุดๆ ครับ ข้อมูลณวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันดับ หนึ่ง กับ สอง คือ เอ ซี มิลานและนาโปลี มี ยี่สิบแปด คะแนนเท่ากันเป๊ะๆ
เข้ากันเลย
ตามมาด้วยอันดับ สาม กับ สี่ คืออินเตอร์มิลานและโรม่าที่มี ยี่สิบเจ็ด คะแนนเท่ากัน นี่หมายความว่า สี่ อันดับแรกของตารางมีคะแนนห่างกันแค่แต้มเดียวเท่านั้น
แค่แต้มเดียว ไม่เคยมีการขับเคี่ยวที่สูสีขนาดนี้มานานมากแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ
สุดยอดจริง ๆ งั้นเรามาลองวิเคราะห์สไตล์ของแต่ละทีมกันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าใครมีจุดเด่นจุดด้อยยังไง เริ่มจากจ่าฝูงร่วมอย่าง เอ ซี มิลานเลยค่ะ อะไรคือเคล็ดลับของพวกเขา
เอซีมิลานคือจอมคงเส้นคงวาครับ จุดเด่นที่สุดของพวกเขาคือการเป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครติดต่อกันยาวนานถึง สิบสอง นัดในลีก
อืม
สะท้อนถึงความเสถียรและจิตใจที่นิ่งมาก อาจจะไม่ได้ยิงประตูถล่มทลายเหมือนทีมอื่น ยิงไป สิบเก้า เสีย เก้า แต่เป็นทีมที่แพ้ยากสุดๆ ซึ่งในระยะยาวแล้วความสม่ำเสมอนี่แหละครับ คือคุณสมบัติของแชมป์
ซึ่งเป็นสไตล์ที่ตรงกันข้ามกับอินเตอร์มิลานอย่างสิ้นเชิงเลยใช่ไหมคะ ที่อยู่อันดับ สาม แต่ดูหวือหวากว่าเยอะ
ใช่เลยครับ อินเตอร์คือทีมเกมรุกดุดันแต่เปราะบาง ตัวเลขมันฟ้องชัดเจนมาก
ยังไงคะ
พวกเขายิงประตูได้มากที่สุดในลีกถึง ยี่สิบแปด ประตู ผลต่างประตูได้เสียก็ดีที่สุดคือ plus สิบห้า แต่ในทางกลับกัน พวกเขาก็แพ้ไปแล้วถึง สี่ นัด มากที่สุดในกลุ่มผู้นำ
อ๋อ
มันคือทีมที่เล่นตามปรัชญา ไม่ชนะก็แพ้ไปเลย เวลาเจอเกมสูสี มักจะยืนระยะไม่อยู่
แล้วโรม่าล่ะคะ มาเงียบๆแต่อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์ได้ยังไง
โรม่าคือป้อมปราการเกมรับของจริงครับ พวกเขาคือทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีก เสียไปแค่ เจ็ด ลูกเท่านั้นเอง
แค่ เจ็ด ลูก
ครับ เป็นทีมที่เน้นผลการแข่งขันแบบสุดๆ อาจจะยิงน้อยไปหน่อยแค่ สิบห้า ประตู แต่เมื่อเกมรับเหนียวแน่นขนาดนี้ มันก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาเก็บแต้มสำคัญสำคัญและเกาะกลุ่มบนได้อย่างน่าทึ่ง
และสุดท้าย นาโปลี ทีมของคอนเต้ที่เจอปัญหาสารพัดแต่ก็ยังอยู่ที่ สอง ได้
นาโปลีคือแชมป์เก่าใจเพชรครับ สิ่งที่พวกเขาแสดงให้เห็นคือความยืดหยุ่นและสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งมาก การรับมือกับวิกฤตผู้เล่นบาดเจ็บที่หนักขนาดนี้ แต่ยังเก็บคะแนนได้ ยี่สิบแปด แต้มเท่าจ่าฝูง ถือว่าไม่ธรรมดาเลย
ค่ะ
มันแสดงให้เห็นถึง character ของทีมและอิทธิพลของคอนเต้ที่ปลุกใจลูกทีมได้ดีจริง
แต่ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่า สี่ ทีมนำก็คือ มีทีมที่ไม่มีใครคาดคิดสอดแทรกขึ้นมาอยู่ในกลุ่มบนด้วยใช่ไหมคะ เห็นชื่อทีมโคโม่แวบ
ๆ ใช่แล้วครับ และนี่อาจจะเป็น story ที่น่าสนใจที่สุดในลีกตอนนี้เลย โคโม่ในอันดับที่ ห้า
ๆ เชส ฟาเบรกาสคุมทีม
ใช่ครับ ทำผลงานได้เหลือเชื่อมาก จุดเด่นของพวกเขาคือเกมรับที่แข็งแกร่งสุดๆ เสียไปแค่ เจ็ด ประตูเท่ากับโรม่าเลย แล้วก็ไม่ใช่ว่าเก่งแต่รับนะครับ พวกเขาเคยสร้างเซอร์ไพรส์ใหญ่ด้วยการเปิดบ้านชนะยูเวนตุส
อ๋อ
แล้วก็มีเกมที่ช็อกวงการคือการบุกไปถล่มโตริโนขาดลอย ห้า ต่อ หนึ่ง เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้เด็ดขาด ส่วนโบโลญญาในอันดับ หก ก็เป็นอีกทีมที่น่าจับตา พร้อมจะขึ้นมาได้ทุกเมื่อ
พอตารางคะแนนมันเบียดกันขนาดนี้ ทุกเกมต่อจากนี้ไปคงมีความสำคัญเหมือนนัดชิงชนะเลิศเลย โดยเฉพาะเกมที่ทีมหัวตารางต้องมาเจอกันเอง
สำคัญแบบทวีคูณเลยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการตัดแต้มกันธรรมดา แต่มันมีกฎพิเศษของเซเรียอาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
กฎพิเศษที่ว่านี่คืออะไรคะ
คือถ้าจบฤดูกาลแล้ว มีทีมที่คะแนนเท่ากัน เซเรียอาจะไม่ได้ดูที่ผลต่างประตูได้เสียเป็นอันดับแรกนะครับ
อ๋อ ไม่ใช่ผลต่างประตู
ใช่ครับ แต่จะดูที่ผลการแข่งขันที่เจอกันเอง หรือ head to head ก่อนเป็นอันดับแรก ดังนั้นเกมที่ทีมกลุ่มนำเจอกันเอง มันจึงมีความสำคัญมากกว่า สาม คะแนนปกติไปอีก
เหมือนเป็นเกม หก แต้ม
เปรียบเสมือนเกม หก คะแนนเลยทีเดียวครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือนอกจากจะได้ สาม แต้มแล้ว ยังได้เปรียบเรื่อง head to head เผื่อไว้ตอนจบฤดูกาลด้วย แบบนี้ผลการแข่งขันที่ผ่านมาก็เริ่มมีความหมายแล้วสิคะ
มีความหมายอย่างยิ่งเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น เอ ซี มิลาน ที่เคยเปิดบ้านชนะอินเตอร์มิลาน หนึ่งศูนย์ หรือนาโปลีที่บุกไปชนะโรม่า หนึ่งศูนย์
อืม
ชัยชนะพวกนี้มันให้ความได้เปรียบทั้งทางจิตวิทยา และทางสถิติอย่างมหาศาลเลย ถ้าในเลกที่ สอง พวกเขายันเสมอได้ ก็จะการันตีอันดับที่เหนือกว่าคู่แข่งทันที หากคะแนนเท่ากันตอนจบฤดูกาล
แบบนี้โปรแกรมช่วงเดือนธันวาคมนี้น่าจะมันหยดเลย มีคู่ไหนที่ต้องวงในปฏิทินไว้เลยไหมคะ
มีหลายคู่ที่พลาดไม่ได้เลยครับ คู่แรกคืออินเตอร์มิลานต้องเจอกับโคโม นี่คือบทพิสูจน์ของจริงเลยว่าเกมรุกที่โหดที่สุดในลีก จะเจาะเกมรับที่เหนียวที่สุดทีมหนึ่งได้ไหม
น่าดูมาก
ถ้าอินเตอร์สะดุดขึ้นมานี่ตารางเปลี่ยนโฉมแน่ อีกคู่คือศึกยักษ์ชนยักษ์ นาโปลีพบยูเวนตุส เป็นการเจอกันของสองทีมที่สภาพทีมร่อแร่เหมือนกัน ผลการแข่งขันจะบอกเลยว่า ใครบริหารจัดการวิกฤตได้ดีกว่า
แล้วมีคู่สำคัญใช่ไหมคะ
ครับ ที่สำคัญสุดๆ คือวันที่ สิบ ธันวาคม ยูเวนตุสจะเปิดบ้านเจอโรม่า คู่นี้คือการตัดแต้มเพื่อแย่งพื้นที่ top four กันโดยตรงเลย
สรุปภาพรวมทั้งหมดอีกทีนะคะ เรามีอันโตนิโอคอนเต้ที่กำลังเดือดพร้อมบวกกับทุกคน มีวิกฤตผู้เล่นบาดเจ็บที่ลามไปทั่วลีกเหมือนไฟป่า และมีการแข่งขันลุ้นแชมป์ที่เข้มข้นที่สุดในรอบหลายปี ที่ทุกคะแนน ทุกประตู และผล head to head มีความหมายอย่างยิ่งต่อบทสรุปสุดท้าย
ถูกต้องครับ และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ
ค่ะ
ในฤดูกาลที่ทีมใหญ่อย่างนาโปลีและยูเวนตุส